รยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่เด็กสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านและท่านนะครับเดี๋ยวโจ้สายลุยขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับผม น้ำเข้าทางไว้นะครับผมเก็บไว้นะครับ ฝากช่วยติดตามช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมฝากซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านและรักทุกท่านนะครับผมที่อยู่ซ่อนโจ้สายลุยนะครับที่มา ติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากซ่อนโจ้สายลุยด้วยนะครับผม วันนี้บรรยากาศแดดร้อนนะครับผม เอฟ ซี จะไปเล่นน้ำนะ บรรยากาศกันนะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะครับ ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สาหรือในคนที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็อยู่หลังบ้านนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ เตือนคนเลยนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายด้วยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับผม บรรยากาศนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านและทุกท่านนะครับคนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ทำคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ดูกันตลอดนะครับ บรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะทุกท่านครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ